UN ตบหน้ารัฐบาลไทยอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ และ ความจริง เรื่องนี้มันก็จะหักล้างคำพูดที่นายอภิสิทธิ์เคยพูดเคยอภิปรายตำหนินายสมัครสุนทรเวชและนายนพดล นายอภิสิทธิ์เคยพูดเคยอภิปรายมาวันนี้เมื่อเป็นนายกเขาเอาเทปเมื่ออภิปรายเป็นฝ่ายค้านและเมื่อมาเป็นนายกไม่เคยพูดสักคำว่าดินแดนบริเวณ 4.6 ตารางเมตรเป็นของตนเอง ดินแดนขณะนี้กัมพูชารุกรานประเทศเรานายอภิสิทธิ์ไม่เคยพูดซ้ำสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไปยอมรับด้วย ผมพูดมาถึงวันนี้แล้ว นายอภิสิทธิ์ยังไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองและลูกพรรคของตัวเองเลยที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ ผมจะย้ำอีกทีหนึ่งโดยให้ฟังเทปอภิปรายของนายอภิสิทธิ์ก่อนครับ ตอนที่เป็นฝ่ายค้านด่าเขาว่าอย่างไรครับด่านายสมัครและนายนพดลว่าอย่างไรขอฟังอีกครั้งเพื่อจะมาโยงให้เห็นว่าวันนี้นายอภิสิทธิ์กับนายเจริญจะต้องแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้และนายเจริญควรจะลาออกจากประธานกรรมาธิการเรื่อง JBC นี้โดยทันทีครับพี่น้องครับ ไม่งั้นมันจะมีผลผูกพันต่อเรื่องดินแดนและอธิปไตยของประเทศเราอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ฟังคำพูดคำอภิปรายของนายอภิสิทธิ์ก่อนครับ ขอเสียงนายอภิสิทธิ์ตอนเป็นฝ่ายค้าน แล้วอภิปรายนายสมัครว่าอย่างไรเรื่องปราสาทพระวิหาร เพื่อจะโยงให้เห็นว่าเราเคยถูกกฎหมายปิดปากแบบนี้มาแล้วครับพี่น้อง
ข้อแรก ท่านไปสนับสนุนการขึ้นทะเบียน ของมรดกโลกนะครับโดยกัมพูชาเพียงฝ่ายเดียว ในเรื่องของปราสาทพระวิหาร โดย ขอบของปราสาท เป็นไปตามแผนที่ในส่วนที่เรียกว่า N1 ก็คือแผนผังที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละครับที่เขาตีเส้นเป็นตารางนั่นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีเขตที่เรียกว่า buffer zone เพื่อประโยชน์ในการกำหนดเขตอนุรักษ์อะไรต่อไปเนี่ยในทางทิศตะวันออกและทิศใต้ ของตัวปราสาท ท่านประธานครับ ถ้ายึดถือว่า ตามคำพิพากษาของศาลโลก เฉพาะซากปราสาทนะฮะตัวปราสาทหรือเรียกว่าซากปราสาทเนี่ย เป็นของกัมพูชาเนี่ยท่านตีขอบออกมาอีกเนี่ย ก็คือสละสิทธิ์ตรงนั้นไปอีกแล้ว แล้วก็เป็นการสละสิทธิ์ ตามที่รัฐบาลไทยเคยทักท้วงประท้วงไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 ที่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ เขาก็เขียนว่า ในสปิริต ของความปรารถนาดีและก็การประนีประนอมเนี่ยกัมพูชาจะยังไม่นำเสนอ เขตที่เรียกว่า buffer zone นะซึ่งจะไปใช้เรื่องเขตอนุรักษ์อะไรต่างๆทางทิศเหนือกับทิศตะวันตก ของตัวปราสาท ผมถามว่าทิศเหนือกับทิศตะวันตกของตัวปราสาทเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าเป็นเขตไทยไหมฮะ
เห็นหรือยังครับ นี่ในวันที่เขาเป็นฝ่ายค้าน เขามาอภิปรายถอดว่า ขนาดรัฐบาลนายสมัคร ไปตีเส้นเลยขอบตัวปราสาทมาก็ถือว่าไปสละสิทธิ์ สละข้อสงวนที่รัฐบาลเคยสงวนไว้ตั้งแต่ปี 2505 นั่นในวันนั้นแสดงว่านายอภิสิทธิ์ก็รู้ ว่า กัมพูชาได้เพียงตัวซากปราสาท นอกขอบปราสาทพระวิหารมายังมีหน้ามาถามเขาท่านคิดว่าเป็นเขตไทยไหมครับ แล้ววันนี้ต้องถามคุณมึงว่ามันเป็นเขตไทยไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือว่า กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเคยบอกว่าเป็นแผ่นดินไทยและวันนี้นายอภิสิทธิ์พูดอย่างไร เคยได้ยินนายอภิสิทธิ์พูดไหม ไม่เคยได้ยินเลยแม้กระทั่งเขา มาสร้างวัดตั้งค่ายทหารจนกระทั่งเขายิงชาวบ้านมาจนกระทั่งวันนี้มันยังไม่เคยยื่นหนังสือประท้วงและเรียกร้องให้กัมพูชาถอนทหารถอนวัดชุมชนออกจากบริเวณปราสาทพระวิหารเลยครับพี่น้อง นี่คือความผิดพลาดของนายอภิสิทธิ์ ทีนี้หันมาดู ลูกพรรคของตัวเอง เดี๋ยวเอาภาพซ้ำอีกทีหนึ่งเมื่อคืนนี้สสเจริญคันธวงศ์ขึ้นไปทำอะไรบนปราสาท เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆครับภาพไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงตอนที่ไปกราบพระ